หลังจากที่นางเอกบอกพระเอกไปนะครับว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำดีกับเธอแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเธอเองก็ไม่ต้องการให้พระเอกทำไปโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเลยครับจนในเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็เลยตัดสินใจย้ายออกจากฟาร์มแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้าน โดยเมรีบันก็ได้มาส่งนางเอกด้วยความเสียใจครับ และเมรีบันก็ได้ให้กุญแจบ้านที่ฟาร์มกับนางเอกเอาไว้ แล้วก็บอกกับนางเอกนะครับว่าฟาร์มแห่งนี้เป็นของเธอเสมอ นางเอกสามารถกลับมาได้ทุกเวลาที่เธอต้องการ นางเอกก็ซึ้งใจอย่างมากที่เมรีบันเนี่ยดีกับเธอขนาดนี้ ทั้งสองคนก็เลยกอดร่ำลากัน แล้วนางเอกก็ขึ้นแท็กซี่กลับบ้านและเมื่อนางเอกกลับมาถึงที่บ้านแม่ของนางเอกก็ออกมารับ แล้วก็พาเธอเข้าไปในบ้านครับไลลาก็ถามนางเอกว่าทะเลาะกับพระเอกมาเหรอ นางเอกก็บอกว่าเธอไม่สนใจเรื่องของพระเอกหรือว่าเรื่องที่บริษัทแล้ว เธอนั้นรู้สึกเหนื่อยที่ต้องคอยวิ่งตามแล้วก็ทำทุกอย่าง ก็เลยอยากจะขอหยุดพักและกลับมาอยู่แถวบ้านของเธอก่อน ส่วนทางด้านพระเอกในตอนนี้เขาก็เหมือนจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวครับ เดเรนเอางานมาให้ตรวจ พระเอกก็ไม่สนใจแล้วก็ไม่มีคอมเมนต์ เอมเล่ก็เลยเข้ามาคุยกับพระเอกแล้วก็บอกนะครับว่าตอนนี้นางเอกจะหยุดทำทุกอย่างแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้าน ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีก และเขาก็สับสนในตัวเองมากยิ่งขึ้นจากนั้นนางเอกก็ได้กลับไปที่ร้านขายของชำเหมือนเดิมนะครับที่เธอเคยทำมาก่อน ซึ่งมันก็ทำให้เธอคิดถึงวันๆเก่าๆที่เธอเคยมีความสุขอยู่คนเดียวในนี้ เธอก็เลยคิดนะครับว่าจะกลับไปเป็นซาเนมคนเดิมที่ร่าเริงสดใสอีกครั้ง แต่ว่าอยู่ๆพระเอกก็ได้มาหานางเอกที่ร้าน ซึ่งพระเอกก็สงสัยนะครับว่าทำไมนางเอกถึงไม่ไปทำงาน นางเอกก็เลยบอกว่าเธอเหนื่อยกับการจะต้องพยายามทำให้พระเอกจำได้ทุกอย่าง เธอนั้นทั้งเหนื่อยแล้วก็เสียใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพระเอกมันได้ดับสลายลงไปแล้ว ราวกับที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่ความฝัน เธอก็เลยอยากจะขอหยุดพักไว้เท่านี้ ซึ่งเธอก็คิดนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเขาและเธอก็ได้ นั่นก็คือการให้ต่างคนเนี่ยต่างเดินไปตามทางของตัวเอง อย่าไปฝืนในสิ่งที่มันไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีก พระเอกได้ฟังก็เลยเข้าใจนางเอกครับ เขาก็เลยบอกลานางเอกแล้วก็ขับรถกลับไป และถึงแม้ในใจทั้งคู่จะเสียใจอย่างมากที่ไม่สามารถกลับมารักกันได้อีก แต่เหมือนว่าพวกเขาก็ยอมรับและก็ยอมแพ้ต่อโชคชะตาที่พยายามกีดกันทั้งคู่ให้ออกจากกันและหลังจากนั้นนางเอกก็ไปเสนอกับพ่อครับว่าจะต้องมีบริการ Delivery ส่งของที่ร้านด้วยมันถึงจะดีในยุคนี้ พ่อนางเอกก็เห็นด้วยครับและในเช้าวันต่อมาพ่อกับนางเอกก็เลยจัดการซื้อมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันแล้วก็ติดป้ายประกาศว่าตอนนี้ที่ร้านมีบริการ Delivery แล้วนะซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้สวยเพราะว่ามีคนโทรมาที่ร้านมากมายเพื่อจะสั่งของนางเอกก็เลยจัดการขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งจนแทบไม่มีเวลาว่างแถมบางบ้านที่เธอไปส่งของก็ดันเป็นแฟนหนังสือของเธอด้วยครับนางเอกก็เลยวุ่นวายทั้งการส่งของแล้วก็การบริการแฟนๆด้วยการถ่ายรูปจนเธอเองนั้นก็หัวหมุนไปหมดส่วนทางด้านพี่ชายของอาซิมและไอก้าก็ได้มาที่ออฟฟิศของพระเอกเพื่อจะคุยงานด้วยครับและพี่ชายอาซิมก็ได้บอกว่าเขาได้ดูงานของบริษัทพระเอกแล้วแล้วก็รู้สึกชอบมากๆแต่ก็ต้องรอดูงานของเอเจนซี่อื่นด้วยเพื่อจะเอามาตัดสินใจอีกทีและถ้าเกิดผลเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาในภายหลังซึ่งหลังจากนั้นไอก้าก็เดินมาหาพระเอกครับแล้วก็บอกกับพระเอกว่าเธอกับพระเอกนั้นมีความเหมือนกันอะไรบางอย่างทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็ความคิดไอก้าก็เลยบอกไปนะครับว่าถ้าวันหนึ่งพระเอกเหนื่อยที่จะต้องวิ่งตามใครหรือว่าอะไรก็ตามแต่เธอจะรออยู่ตรงนี้แล้วก็คอยพระเอกอยู่เสมอ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นคำพูดสารภาพรักของไอก้านั่นแหละครับแต่ว่าพระเอกก็ได้แต่พยักหน้าแล้วก็รับฟังพร้อมกับเดินออกไปโดยที่ไม่ได้พูดอะไรสักคำทำเอาไอก้าก็รู้สึกเซ็งมากครับที่เธอทำขนาดนี้แล้วแต่ว่าพระเอกก็ยังไม่มองเธออยู่ดีจากนั้นพระเอกก็ได้ไปนั่งที่ริมทะเลคนเดียวแล้วก็คิดทบทวนถึงเรื่องนางเอกที่เมื่อวานเขาได้ไปคุยกับเมริบันแล้วเมริบันก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าให้เขากล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ยอมรับมันซะซึ่งพระเอกก็พยายามคิดว่าเขาควรจะทำอย่างนั้นแต่ว่าทันใดนั้นเองนางเอกก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของอยู่เธอก็ได้ผ่านมาทางนี้ครับและเมื่อเธอได้เห็นพระเอกเธอก็เผลอมองพระเอกจนเพลินแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ชนฟุตบาทเสียหลักล้มลงไปซะอย่างนั้นคนแถวนั้นได้ยินเสียงร้องก็เลยรีบวิ่งมาดูนางเอกพระเอกนั้นได้ยินเหมือนกันครับก็เลยรีบวิ่งมาดูและเมื่อพระเอกเห็นว่าเป็นนางเอกเขาก็เป็นห่วงมากครับและก็เลยจะรีบพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ว่านางเอกก็ปฏิเสธแล้วก็แกล้งทำเป็นความจำเสื่อมจากการรถล้มพระเอกนั้นก็พยายามเรียกนางเอกแต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอไม่รู้จักเขาแล้วนางเอกก็รีบจูงมอเตอร์ไซค์หนีไปซะอย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับไปที่ออฟฟิศ โดยทุกคนนั้นก็กำลังรอลุ้นผลอยู่นะครับว่าจะได้รับงานนี้ไหม แต่ดูเหมือนพระเอกจะยังนิ่งเฉยแล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ครับ จนไอก้าก็ได้มาที่ออฟฟิศแล้วก็ประกาศนะครับว่าลุงของเธอเลือกผลงานของบริษัทพระเอก ทุกคนนั้นก็ดีใจอย่างมากที่ได้งานนี้มานะครับ แต่ว่าพระเอกก็ยังคงนิ่ง และก็ไม่ได้แสดงความดีใจอะไรเลยสักนิดไอก้าก็เลยบอกไปนะครับว่าลุงของเธอจะจัดปาร์ตี้เพื่อฉลองกันในเย็นนี้ เธอก็เลยชวนทุกคนให้ไปร่วมงานปาร์ตี้นี้ด้วย เอ็มเล่ก็เลยเข้าไปคุยกับพระเอกครับ และก็บอกกับพระเอกว่าเขาจะต้องชวนนางเอกไปด้วย เพราะว่าเธอก็เป็นเจ้าของสูตรครีม ซึ่งพระเอกเองก็รับปากครับ แล้วก็ขอตัวออกไปข้างนอกซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาหานางเอกที่ร้าน และเมื่อเจอนางเอกเขาก็ทักทายตามปกติ พระเอกนั้นก็แกล้งถามนะครับว่านางเอกเนี่ยจำเขาได้แล้วเหรอ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอรถล้มแล้วบอกว่าจำเขาไม่ได้อยู่เลยนี่ พ่อกับแม่นางเอกก็เลยงงนะครับว่านางเอกไปรถล้มตอนไหน นางเอกก็เลยรีบส่งซิกไม่ให้พระเอกเนี่ยบอกพ่อแม่เธอ และก็ตีเนียนไปว่าเธอแค่ล้อเล่นกับพระเอกเฉยๆ เพื่อไม่ให้พ่อแม่ของเธอได้รู้นะครับว่าเธอรถล้ม ไม่อย่างนั้นแล้วก็เธออดขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของอีกแน่ๆ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เลยบอกไปว่าตอนนี้บริษัทได้ร่วมงานกับบริษัทของอาซิมแล้วและในวันนี้ก็มีงานปาร์ตี้ด้วย เขาอยากจะให้นางเอกไปร่วมงาน ในฐานะเจ้าของสูตรครีมนี้ พ่อกับแม่นางเอกได้ฟังก็เห็นดีด้วยนะครับ แล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ยไปร่วมงานสิ แต่ว่านางเอกก็บอกว่าเธอจะไม่ไป แล้วก็บอกนะครับว่าเธอต้องรีบไปส่งของ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเต็มไปหมด ทำเอาพระเอกนั้นก็เหนื่อยใจมากครับที่จะตื้อต่อ เขาก็เลยขอตัวกลับ ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เลยโทรไปบ่นกับเอมเร่ครับว่าเขาได้พยายามชวนนางเอกแล้ว แต่ว่านางเอกก็ปฏิเสธเขา มันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดที่เรื่องมันเริ่มจะแย่ลงเรื่อยๆ เอมเร่ก็เลยบอกกับพระเอกนะครับว่าให้เขานั้นใจเย็นลงก่อนแล้วหลังจากนั้นเอมเล่ก็เลยบอกกับทุกคนครับว่าวันนี้เนี่ยนางเอกคงจะไปด้วยไม่ได้ เจเจกับมูซาเฟอร์ที่ได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาครับว่าจะทำยังไงดีให้นางเอกไปร่วมงานนี้ ซึ่งเมื่อถึงเวลางานเลี้ยงทุกคนก็ได้ไปที่งานโดยไม่มีนางเอก ไอก้าเองก็แต่งตัวสวยเซ็กซี่เพื่อหวังจะมัดใจพระเอกด้วยครับแล้วเธอก็พยายามเข้ามาตีสนิทแล้วก็คุยกับพระเอกให้ได้มากที่สุด ซึ่งในระหว่างนั้นเองนางเอกก็ได้มีลูกค้ารายใหญ่โทรมาสั่งของซะเยอะ เธอก็เลยรับออเดอร์แล้วก็ขับรถออกไปส่งของตามที่อยู่ แต่เมื่อเธอมาถึงกลับพบว่ามันคือสถานที่ที่จัดงานเลี้ยงของไอก้า นางเอกนั้นก็เลยงงมากว่าใครเนี่ยเป็นคนสั่งของให้มาส่งที่นี่ ซึ่งแท้จริงแล้วมันก็คือแผนของเจเจกับมูซาเฟอร์นั่นแหละครับ ทั้งคู่ได้แกล้งโทรสั่งของที่ร้านนางเอก แล้วก็ให้มาส่งที่งานนี้ เพื่อหวังจะให้นางเอกมาร่วมงาน โดยที่นางเอกไม่รู้ตัวครับ และเมื่อนางเอกมาถึงมูซาเฟอร์ก็เลยประกาศ ว่าตอนนี้เนี่ยผู้คิดค้นครีมได้มาร่วมงานแล้วทำให้นางเอกเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธแล้วก็กลับไปก่อนได้ ก็เลยจำเป็นต้องอยู่ที่ปาร์ตี้ทั้งๆที่ยังใส่หมวกกันน็อกอยู่นั่นแหละครับ โถน่าเอ็นดู ส่วนทางด้านพ่อนางเอกก็เป็นห่วงนางเอกมากครับที่ออกไปส่งของนานจนเขาก็เริ่มว้าวุ่นใจเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็กำลังจะไปเข้าห้องน้ำซึ่งมันก็มีคิวรอต่อเข้าห้องน้ำอยู่ โดยที่พระเอกนั้นก็มายืนรอคิวด้วยเหมือนกันครับ พระเอกกับนางเอกก็เลยยืนคุยกันอยู่สักพักก่อนจะกลับเข้างานไปด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยงานเลี้ยงมันก็ได้ผ่านไปจนมืด พ่อนางเอกนั้นก็รออยู่นะครับว่าเมื่อไหร่นางเอกจะกลับ แม่นางเอกนั้นก็โทรหาไลลา แล้วก็พบว่านางเอกอยู่กับไลลาด้วย แม่นางเอกก็เลยขอคุยกับพระเอกหน่อย แล้วก็ถามพระเอกว่าเขาเป็นคนสั่งของเยอะๆไปที่งานเลี้ยง เพื่อจะให้นางเอกไปส่งใช่ไหม พระเอกที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็เลยบอกไปนะครับว่าไม่ใช่เขานะ แล้วแม่นางเอกก็เลยบอกว่าให้นางเอกเนี่ยรีบกลับมาบ้านได้แล้ว เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยรอกินข้าวอยู่ ซึ่งหลังจากนั้นไอก้าก็เดินเข้ามาหาพวกนางเอกครับ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอต้องกลับแล้วนะ เพราะว่าแม่ของเธอรออยู่ แล้วนางเอกก็เดินไป ทุกคนนั้นก็รีบเดินตามนางเอกออกไปข้างนอก ทิ้งให้พระเอกอยู่ข้างในคนเดียวครับ ไอก้าก็เลยเข้ามาหาพระเอกแล้วก็ถามนะครับว่าเบื่อปาร์ตี้ที่มีคนเยอะๆใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเบื่อไปปาร์ตี้ส่วนตัวกับเธอก็ได้นะ แต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่สนใจครับ และเขาก็ได้บอกว่าเขาไม่ชอบการปาร์ตี้ทุกงานนั่นแหละ แล้วก็ขอตัวกลับไปซะอย่างนั้น ทิ้งให้ไอก้ายืนอารมณ์เสียอยู่คนเดียว ที่ไม่สามารถทำให้พระเอกสนใจเธอได้อีกแล้ว และในตอนนี้ทุกคนก็ไม่อยากจะให้นางเอกขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปคนเดียวนะครับ เพราะว่ามันก็มืดแล้วแล้วก็อันตรายด้วย แต่ว่านางเอกก็ดื้อแล้วก็บอกนะครับว่าเธอกลับได้ จนทุกคนนั้นก็เหนื่อยใจมากที่จะเถียงกับนางเอกก็เลยตามใจ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินมาหานางเอกครับ แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้เธอไปนะ นางเอกก็เลยบอกว่าขอเหตุผลสักหนึ่งข้อได้ไหม ที่ไม่อยากจะให้เธอไป พระเอกก็เลยตอบไปครับว่าเขาก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน เขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากจะให้นางเอกอยู่กับเขา นางเอกก็เลยบอกนะครับว่ามันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกผิดของพระเอกก็ได้ ให้เวลากับตัวเองอีกสักพักเดี๋ยวก็คงดีขึ้น และนางเอกก็ได้อวยพรให้พระเอกหายจากความจำเสื่อมเร็วๆ ซึ่งพระเอกก็เลยถามกลับไปอีกว่าถ้ามันไม่หายล่ะ นางเอกก็เลยบอกว่าคุณแค่ใช้สัญชาตญาณของตัวเอง เพราะว่าคุณก็คืออัลบาทอส แต่มันก็น่าเสียดายที่ตอนนี้คุณไม่ใช่อัลบาทอสของฉัน ซึ่งหลังจากพูดจบนางเอกก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ โดยไอก้าที่ยืนดูอยู่ก็ทำท่าทางเหมือนจะเดินเข้ามาหาพระเอกด้วยครับ แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่สนใจอีก เขาได้ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปจากงานซะอย่างนั้น และด้วยความเศร้าที่เกิดขึ้นครับ พระเอกก็เลยออกไปนั่งที่ริมทะเลแล้วก็ดูรูปนางเอก และภาพวันเก่าๆมันก็ยิ่งทำให้เขานั้นเสียใจมากที่เขาจำนางเอกไม่ได้ และในตอนนี้เขาก็ได้เสียนางเอกไปอีกแล้ว ส่วนทางด้านนางเอกนั้นก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเธอจะออกเดินทางแล้วเธอก็เลยมาบอกพ่อกับแม่ว่าเธอจะไปที่กาลาปากอสคนเดียวพ่อกับแม่ของนางเอกนั้นก็ตกใจมากครับแต่ว่านางเอกกลับบอกว่าเธอแค่ล้อเล่นเธอแค่จะขอไปเที่ยวต่างจังหวัดสักพักหนึ่งพ่อกับแม่นางเอกก็เลยโล่งใจมากขึ้นครับและก็บอกให้นางเอกไปพักผ่อนจิตใจบ้างก็ดีซึ่งหลังจากนั้นเช้าวันต่อมานางเอกก็ได้ขึ้นแท็กซี่ออกเดินทางครับโดยที่พระเอกนั้นก็ขับรถมาหานางเอกแล้วก็เห็นนางเอกกำลังจะออกไปพอดีเขาก็เลยพยายามตามดูนะครับว่านางเอกจะไปไหนเพราะกลัวว่าเธอจะไปจากเขาไกลจนไม่สามารถพาเธอกลับมาได้อีกซึ่งเมื่อพระเอกตามไปถึงสถานีรถไฟเนี่ยเขาก็มองหานางเอกไปทั่วแต่ก็หาไม่เจอครับและในที่สุดเขาก็เห็นนางเอกเขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปขอร้องไม่ให้เธอไปไหนแล้วก็เอาที่ติดผมที่มีรูปนกอัลบาทอสให้กับนางเอกแล้วก็บอกกับนางเอกนะครับว่าถึงแม้ว่าผมจะจำอะไรไม่ได้มากแต่ผมก็ได้เข้าใจแล้วว่าผมอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีคุณแม้ว่าผมจะยังจำความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับคุณไม่ได้แต่ว่าเราก็สามารถสร้างความทรงจำใหม่กันได้นะตอนนี้ผมคือผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกที่สามารถตกหลุมรักผู้หญิงคนเดิมได้ถึงสองครั้งซึ่งเมื่อนางเอกได้ฟังก็ถึงกับนิ่งเงียบแล้วก็ไม่พูดอะไรครับจนพระเอกก็เลยเอ่ยปากถามว่าคุณจะไม่พูดอะไรหน่อยหรอนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าไม่ซึ่งเมื่อเธอพูดจบเธอก็ได้เข้าไปจูบพระเอกทันทีครับและนี่มันก็เลยเป็นเหมือนกับคำตอบสำหรับทุกสิ่งและหลังจากนั้นนางเอกก็ได้โทรไปบอกไลลาครับไลลาก็เลยรีบวิ่งมาบอกทุกคนว่าตอนนี้พระเอกกับนางเอกคืนดีกันแล้วนะแล้วก็กลับมาคบกันแล้วด้วยทุกคนแถวบ้านนางเอกนั้นก็ต่างแสดงความดีใจเป็นอย่างมากจากนั้นไลลาก็ได้โทรไปบอกเรื่องนี้กับทุกคนในบริษัทครับ เจ เจ เดเรน มูซาเฟอร์ และพนักงานทุกคนนั้นก็ดีใจมากถึงขนาดปิดออฟฟิศฉลองและก็เต้นรำแสดงความยินดีที่พระเอกกับนางเอกกลับมารักกันแล้วส่วนพระเอกกับนางเอกนั้นก็ไปนั่งคุยกันเรื่องที่จะออกเดินทางไปทั่วโลกก่อนที่เขาจะขับรถมาส่งนางเอกที่บ้านครอบครัวนางเอกนั้นก็ยินดีมากครับที่นางเอกกับพระเอกได้กลับมาคืนดีกันแล้วและหลังจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเอมเล่ก็ได้มาหาพระเอกครับแล้วก็นั่งคุยด้วยพระเอกได้พยายามโทรหาอาซิสเพื่อจะบอกข่าวดีเรื่องนี้แต่ว่าอาซิสก็ไม่รับสายครับเอมเล่ก็เลยถามพระเอกว่าไม่ใช่พ่อของเขาป่วยโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอีกนะพระเอกก็เลยบอกกลับไปนะครับว่าไม่ใช่หรอกถ้าเกิดเขารู้เรื่องเหมือนครั้งก่อนอีกเขาจะบอกกับเอมเร่เป็นคนแรกเลยซึ่งเมื่อเอมเร่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากครับเพราะว่าพระเอกกับเอมเร่เคยทะเลาะกันตอนที่เอมเร่รู้ความจริงเรื่องที่อาซิสป่วยและนี่มันก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่พระเอกได้สูญเสียความทรงจำไปครับเขาก็เลยแปลกใจมากที่ทำไมพระเอกถึงจำได้พระเอกนั้นก็งงตัวเองเหมือนกันครับว่าทำไมเขาถึงจำเรื่องนี้ขึ้นมาได้เอมเล่ก็เลยพาพระเอกไปหาหมอครับและหมอก็บอกว่ามันแปลกเหมือนกันที่เป็นแบบนี้แต่หมอก็มั่นใจว่าสิ่งที่รักษาพระเอกให้กลับมาจำได้ก็คือนางเอกพระเอกกับเอมเร่ก็ดีใจมากครับที่พระเอกเนี่ยเริ่มกลับมาจำเรื่องราวได้แล้วแต่ว่าพระเอกนั้นก็ขอให้เอมเร่ปิดเรื่องที่ความทรงจำของเขากลับมาเอาไว้ก่อนซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่ออฟฟิศแล้วก็ประกาศกับทุกคนครับว่าเขาจะจัดปาร์ตี้ฉลองที่โปรเจกต์โฆษณาสำเร็จที่บ้านของเขาในวันนี้โดยไลลาก็ได้โทรไปชวนพ่อกับแม่ของเธอไปร่วมด้วย และเมื่อถึงเวลาปาร์ตี้ทุกคนนั้นก็มาครับแล้วก็ตื่นเต้นที่จะมีปาร์ตี้พระเอกนั้นก็เตรียมเนื้อสับเอาไว้สำหรับทุกคนในงานเลี้ยงด้วยและเมื่อทุกคนมาถึงครบแล้วแล้วก็นั่งร่วมโต๊ะกันพระเอกก็เอาเนื้อสับออกมาครับแล้วก็ให้นางเอกชิมเป็นคนแรกแต่ว่าเมื่อนางเอกชิมเข้าไปเนี่ยรสชาติมันก็ไม่ได้เรื่องสุดๆจนเธอนั้นก็แปลกใจครับและพระเอกก็ได้ถามนะครับว่ามันไม่อร่อยหรอเขาทำตามสูตรเป๊ะๆเลยนะซึ่งสูตรที่พระเอกบอกก็คือสูตรที่นางเอกเคยทำให้เขากินมาก่อนนั่นแหละครับนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยงงนะครับว่าทำไมพระเอกถึงจำได้นางเอกก็เลยถามกับพระเอกว่าความทรงจำของเขากลับมาแล้วหรอเขาจำทุกอย่างได้ตั้งแต่ที่สถานีรถไฟหรือเปล่าพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังจำไม่ได้หรอกเขาแค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเขาตกหลุมรักนางเอกเป็นครั้งที่สองเขาก็เลยไปหานางเอกและในตอนนี้เขาก็จำได้แล้วว่าคนที่เขารักมากที่สุดก็คือนางเอกนางเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากครับที่ความทรงจำของพระเอกกลับมาแล้วเธอก็เลยเข้าไปจูบพระเอกทันทีทุกคนในงานก็ต่างแสดงความยินดีด้วยแต่ว่าก็แอบเซ็งเหมือนกันนะครับที่อาหารในปาร์ตี้วันนี้มันไม่อร่อยเอาซะเลยเอมเล่ก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนด้วยการเอาเตาเนื้อย่างออกมาครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยร่วมย่างเนื้อแล้วก็ปาร์ตี้กันให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยแล้วในคืนนั้นทุกคนก็ได้ร่วมฉลองให้กับความทรงจำของพระเอกและก็ความรักของทั้งคู่ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนางเอกก็เลยจะพูดซึ้งๆกับพระเอกแต่ว่ามันก็ดันมีโดรนตัวหนึ่งบินลงมาทำเสียงดังรบกวนมากแล้วก็ขัดจังหวะการพูดของนางเอกจนทำให้เธอนั้นหงุดหงิดซึ่งความเป็นจริงแล้วโดรนตัวนี้ก็คือโดรนของพระเอกที่ได้เตรียมเอาไว้ครับและเมื่อโดรนตัวนั้นบินมาหาพระเอกเขาก็ได้หยิบแหวนจากโดรนออกมาแล้วก็ค่อยๆคุกเข่าทำเอาทุกคนในงานก็ต่างตกใจแล้วก็ลุ้นกันตัวโก่งพระเอกได้ถามกับนางเอกนะครับว่าคุณจะแต่งงานกับผมไหมนางเอกก็เลยถามกลับว่าคุณสัญญาว่าจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิตใช่ไหมพระเอกก็บอกนะครับว่าผมสัญญาซึ่งหลังจากพูดจบนางเอกก็ตอบตกลงในทันทีและในเช้าวันต่อมาพระเอกก็เลยไปหาพ่อกับแม่นางเอกที่บ้านเพื่อจะสู่ขอนางเอกอย่างเป็นทางการครับโดยเขาก็ได้ขอให้เมริบันเนี่ยช่วยเป็นผู้ใหญ่ในงานนี้แต่เมื่อถึงพิธีการพ่อนางเอกก็ยังคงแอบห่วงลูกสาวอยู่จนนางเอกนั้นก็กลัวนะครับว่าพ่อของเธอจะไม่ยอมให้เธอแต่งงานหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วพ่อของนางเอกก็ยอมแต่โดยดีครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้ทั้งคู่ได้แต่งงานกันจริงๆสักทีนะครับจากนั้นทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกับการแต่งงานของพระเอกกับนางเอกที่ได้จัดขึ้นแบบเรียบง่ายแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปครับจนพระเอกก็ได้พานางเอกที่ตอนนี้เนี่ยท้องลูกแฝดสามคนมาคลอดที่โรงพยาบาลครับและนางเอกก็ยังคงสร้างความปั่นป่วนที่โรงพยาบาลด้วยการโวยวายสลั่นว่าทำไมพระเอกถึงทำให้เธอมีลูกพร้อมกันเลยทีเดียวถึงสามคนแบบนี้พระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าผมก็ทำตามความฝันของคุณยังไงล่ะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกกับนางเอกก็ได้สร้างครอบครัวแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคนตามที่นางเอกเขียนไว้ในหนังสือเป๊ะและหลังจากนี้พวกเขาก็จะไม่พลัดพรากจากกันไปไหนอีกตลอดกาลและซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงแบบ happy ending เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ แม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีแง่คิดอะไรหลายอย่างครับ แต่มันก็มีอยู่เรื่องนึง นั่นก็คือการใช้ชีวิตคู่กันครับคำว่ารักอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่พอ ต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็การยอมรับในตัวของแต่ละคนด้วย และมันก็ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของคนสองคน ยังมีเรื่องราวของครอบครัว และก็ความเหมาะสมของทั้งสองฝ่ายอีกด้วย แต่ว่ายังไงก็ตามครับ ถ้าเกิดความรักที่มีให้กันนั้นมั่นคง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคแบบไหน ก็ย่อมจะข้ามผ่านไปได้ด้วยความรัก เหมือนกับพระเอกและก็นางเอกในเรื่องนี้นั่นเองครับ มีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าอยากจะให้เราสปอยซีรีส์เรื่องไหนอีก คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ